เรามาดูเรื่องสีต่างๆ ในภาษาจีนกันค่ะ
颜色。
สี
คำที่หนึ่ง
黄色。
สีเหลือง
คำที่สอง
绿色。
สีเขียว
คำที่สาม
红色。
สีแดง
คำที่สี่
天蓝色。
สีฟ้า
คำที่ห้า
紫色。
สีม่วง คำที่หก
棕色。
สีน้ำตาล คำที่เจ็ด
粉红色。
สีชมพู คำที่แปด
黑色。
สีดำ คำที่เก้า
白色。
สีขาว คำที่10
橙色。
สีส้ม คำที่11
蓝色。
สีน้ำเงิน คำที่12
灰色。
สีเทา